เริ่มนะครับคู่ที่สิบ เหลืออีกสิบเอ็ดคู่ ตอนนี้สามโมงกว่าละสามโมงครึ่งกว่าละ เจอไฟแน่วันนี้ฉลองไฟ จากกิจศรีชามา ยิงทักทายไปก่อนนะครับ ธีรพงศ์ตักเข้ามากลางสนาม โอ้โหจับบอลหลุดมา รัตนพงศ์ วินิต บอลหลุดไปถึงผู้รักษาประตู โอม เปิดมาบอลหลุดมาถึง จักริดศรีชำ เป็นหลังให้ผู้รักษาประตู จักริดมาสาบสวนกลับมาไม่ผ่านแก๊ปมงโต้ไม้วันนี้ วันนี้มาลังหน้า วันนี้เขาเก้าให้แก๊ป แก๊ปซัดไกลข้ามคานครับลูกนี้
ในฐานะน้องกับพี่อ่ะ อากับหลานดีกว่า พี่ชอบ
เตะมุมครับโดยน็อต แก๊ปยิงเข้ามาเตะสิทธิพรกันศาสตร์ไหมลูกนี้ หนูขอบอลด้วย อ่า ได้เพชรกันบาวขอบคุณเพชรกันบาวนะครับ ช่วยส่งเสริมกีฬา ออกไปอีก วางบอลเข้ามาเลยหนู เดินสั้นๆมาให้กับ ธีรวัฒน์ โอ้โหลูกนี้เอาวันนี้ตัดบอลได้ครับให้อนุพลไหลมาให้วันนี้วันนี้แทงเข้าไปแม่แต่จิรวัฒน์สุขใจก่อนโต้กลับไปครับ เราได้ตรงออก ขวามาให้ณัฐพงษ์สุขใจ โอ้โหลูกนี้ เล่นหลุดฟาวขึ้นมาให้ แก๊ป ธีรพงศ์ วันนี้จับไม่โดนก็ดูดี ผู้สาวประตูหมายเลขสามสามไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ สิทธิพรกันศาสตร์ อ้าว ธีรพงศ์คณิกา ที่ก็ไประดับภาคมาเหมือนกันธีรพงศ์บอลสิบเอ็ดคน วันนี้ออกบอลแล้วธีรพงศ์เบิ้ลโอ้โหลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ ต้องชมประตูเลยครับแม่ เข้ามาบล็อกถูกที่ถูกเวลาครับ ต่อบอลสวยครับจังหวะนี้ของทางฝั่งทีม กากีนังครับ สาวตัวฝั่งนี้สกัดออกไปเหมือนกัน โอมรัก ไปอีกแล้วครับไม่ทันครับ อัตพล นเรศมาให้เสกสรรสุดใจเจมมาณัฐพงศ์สุดใจโยกรอ สวัสดีก็เป็นเพชรซี มาให้วิทยุบึงกลางเปลี่ยนออกซ้ายเอาไม่มีใคร อ่า บอลทุ่มของทางฝั่งทีม กากีนังครับน็อตอาเช่น็อตทุ่มเข้ามาให้ธีรพงศ์คณิกาโออาม ยิงไกลครับเอามาตรงตัวแล้ววันนี้ได้จังหวะสอง ยกลงมา ให้อนุพลชวนพงศ์ ออกซ้ายตามทันไหมธีรพงศ์ โอ้นี่ประสบการณ์เซนบอลเลยครับของธีรพงศ์คณิกา เปิดเป็นเสกสรรบอลกระชอกไปหาผู้สาประตูครับโอม โอมขวาไม้แก๊ปแก๊ปไหลออกขวา ตะวายุ โดนสกัดออกไปครับ ตะวายุจะทุบมาครับ ตะวายุ ตาทุบมาให้วันนี้บัลลังก์หน้าวันนี้ โดนเสกสรรเข้าฟาว ไม่เป็นไรเนาะ สวัสดีครับ นักกีฬาผิดพลาดก็ ยกมือขอโทษกันฟรีคิกของระหว่างทีม น้องเอิญแก๊ป แก๊ปยิงเข้ามา ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมน็อต ให้น็อตทีน็อตโอ้โห อรรถพลเกี่ยวไม่ถึงครับตรงนี้ ก็ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกคู่ที่สิบ วิทยุทธ์บึงกลางถูกไหม ธีรพงศ์คณิกาส่งทิ้งออกมา แต่ทุ่มอีกครั้งนึงทางฝั่งทีม ครอบครัวสุขสันต์ วิทยุทธ์ทุ่มกลางให้นเรศศรีพรหมมาพอคืนมา วิทยุทธ์บึงกลางวิทยุทธ์ โดนอรรถพลทนทงสกัดออกมาครับตรงนี้ อรรถพลทุ่มมาให้วณิชบรรณา สิทธิพรกันศาสตร์ถึงบอลยกคืนหลังมาให้เสกสรร เสกสรรบังอย่างพลิกไม่ถนัดโดน น็อต มาเชื่อเข้าด้านหลังเปล่าบงสุดใจเปิดแล้วเทียสิทธิพรกันศาสตร์ น็อตแม่ดูไม่ไหวครับ ขยัน ทำให้ฝ่ายตัวเองได้เล่นต่อครับ มาที่ธีรพงศ์คณิกาครับทางฝั่งทีมกากีนัง อรรถพลทนทงขึ้นหน้ามาได้ยิงขึ้นหลังไป ธีรพงศ์เปลี่ยนออกขวา ตัดยาวมาหน้าประตู ลูกนี้รับได้ ผู้สาประตู ฝั่งพิทยุทธ์บึงกลางต่อมาณัฐพงศ์สุขใจ ณัฐพงศ์ บอลไปตรงโน้น วายุ เสกสรรสุดใจครองบอลได้ครับ เสกสรรยกมาให้ณัฐพงศ์สุดใจดีบ้างพิยุทธวัฒน์มาเปิดตกธีรพงศ์คณิกาออกไปครับ อยู่ลูกเตะมุมของระหว่างทีม ครอบครัวสุขสันต์ณัฐพงศ์สุดใจ ให้มา ณัฐพงศ์อีกครั้งหนึ่ง จ่ายเข้ากลางมาให้ธีรพรกันศาสตร์ล็อกเขาขวา ไหลมาอีกทีณัฐพงศ์ไหลต่อ เปลี่ยนมาให้สิทธิพรแม่โดนน็อตมาเช่วณิชเคาะคืนมา ตะวายุมาเปิดเป็นผู้เล่นของระหว่างทีมครอบครัวสุขสันต์ อรรถพลตามประกบณัฐพงศ์สุขใจยังได้บอลอยู่ครับ ยิงไกลครับณัฐพงศ์สุขใจเกือบไปเหมือนกัน น็อตวณิชวณิชมาลังหน้าออกขวา ไปที่อรรถพลทนทง อรรถพล อรรถพลบังพลิกมาได้ไหม บอลอยู่ที่จิรวัฒน์สุดใจสิทธิพรกันศาสตร์เปิดยาวมาไม่มีใครเลย บอลหลุดมาถึงโอมครับผู้สาประตู โอมรัก โอมให้สั้นมาทางซ้ายธีรพงศ์คณิกา ธีรพงศ์สาดยาวมาให้กับน็อตอาเช่ออกขวาอัตพล อัตพล ณัฐพงศ์สุดใจ นเรศยังเปิดขึ้นหน้าไม่ถนัดครับ ให้ณัฐพงศ์สุดใจ ฝากมาให้เสกสรรสุดใจ เสกสรรพาบอลวนหนีกลับมาทางกว้าง จ่ายคืนหลังมาให้ผู้สาวตูครับ ศิริวัฒน์เสกสรรบอลเร็วเปลี่ยนทางมาให้สิทธิพรกันศาสตร์ สิทธิพร ถือมา ที่จิรวัฒน์สุดใจให้นเรศ นเรศพลิกไปได้ไหมไม่โดนส่งไปแล้วครับธีรพงศ์มณิกาจากกิจศรีชำจ่ายไปสิทธิพร ผูกเข้ามา บอลออกไปบอลทุกของระหว่างทีม กากินนะครับบอลนิดบลาหน้าทุ่มมาให้กับธีรพงศ์ ธีรพงศ์มาครับ เปลี่ยนซ้ายมาบอลนิดบลาหน้าให้กับตาตาขวายุมา น็อตอาเช่ไม่ทันครับตรงนี้ ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ครอบครัวสุขสันต์ ชมพูดำเหลือง ฟ้าทีมกากีนั้น คู่ที่สิบ ครึ่งเวลาแรก ณัฐพงศ์สุขใจยิงเลี่ยงเข้าไปโอ้โหนี่ โดนผู้สาวตูโอ้รักเคลียร์ทิ้งออกมาได้ทันครับมา จากกิจเข้าซ้ำไม่ทันครับจากกิจสีชำ เสกสรรสุขใจทุ่มให้ณัฐพงศ์สุขใจ ณัฐพงศ์ แต่เขาซ้ายแล้วยิงโอ้โหปาดได้ครับโอมรักมาลูกนี้ มายิงสะเดวฮะปัด สุดคลาสสิกเหมือนกัน จิรวัฒน์อ้าวจับบอลหลุดไปครับโดนตัดได้ครับตรงนี้จังหวะบอล เข้าด้านหลังฟาวขอโทษลูกพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไม่ได้ใส่เบอร์ให้ครับทางฝั่งทีมกากินนะ ยี่ ยี่สิบหกหรือยี่สิบกว่ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนัฐกิจอ่อนคำหมอ คล้ายๆ อ้าว โอ้โห เราจะพูดถึงศิลพันธ์ยานศรีมาทุกวิภพราการแข่งขันผลปรากฏว่า เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครึ่งเวลาแรกครับ สีฟ้ากากีนังชมพูดำเหลืองครอบครัวสุขสันต์พักสักครู่เดี๋ยวชมครึ่งเวลาหลังต่อครับ ฟังเพลงเพราะๆอีกเพลงนะครับจาก เครื่องเสียงบริการอุ้ยแฮนดี้แมนจากข้าวหมูหัก รับงานบุญงานบวชงานแต่งเหมือนกันนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน